มหาประตูสู่อินโดจีน ถิ่นวีรกรรมปราบฮ่อ หลวงพ่อพระใส บั้งไฟพระญานาคราช สะพานสองชาติไทยลาว ฝั่งโขงยาวที่สุดในสยาม วัฒนธรรมล้ำค่า ธานีพระอรหันต์ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาเที่ยวดูเที่ยวชมนะครับ หลวงพ่อพระใสได้มาที่วัดโพธิ์ชัยนะ มาเอาน้ำมนต์นะ น้ำมนต์เก้าวัดนะ เอาไปดื่มกินเพื่อเอาความเป็นสิริมงคลนั่นเอง ผมก็ได้แวะมาเอาน้ำมนต์นะครับ ที่วัดหลวงพ่อพระใส แล้วก็เป็นวัดหายโศก แล้วก็วัดธาตุกลางน้ำนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพระเสียง หลวงพ่อพระเสียง แล้วก็วัดศรีคุณเมืองนะ ผมก็ได้เอามาดื่มกินนะ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็พี่สาวก็หามาให้อีกนะครับ ถึงได้เก้าวัดนั่นเอง แล้วก็ได้แวะเวียนมากราบไหว้สักการะบูชาขอพรองค์หลวงพ่อพระใสนั่นเอง ก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะ เกี่ยวกับเรื่องราวนะ ประวัติของหลวงพ่อพระใสนั้นนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับดูรับชมกันนะครับ องค์ที่สองนี้ก็เห็นหลวงพ่อพระใสจำลอง อาทิเช่นปีเมื่อก่อนนี้นะครับ ก็จะไม่ได้เอาองค์จริงหรือองค์ที่อยู่ด้านบนสุดนั้นลงเพื่อสรงน้ำในวันสงกรานต์นะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ที่วัดโพธิ์ชัยหลวงพ่อพระใสนั้นก็ได้สร้างพระพุทธรูปองค์หลวงพ่อพระใสจำลองนะ เอามาไว้เผื่อแห่ ไม่ให้องค์จริงหรือองค์ปัจจุบันที่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ให้ชำรุดนะครับ เพื่อเอาลงสรงเป็นตัวแทนขององค์หลวงพ่อพระใสองค์จริงนะครับ จากเรื่องราวตำนานของหลวงพ่อพระใสนั้นนะ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะ คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นพระพุทธรูปมีความสวยสดและงดงามมาก เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ หล่อด้วยทองสีสุก มีขนาดหน้าตักกว้าง 2 คืบ 8 นิ้ว นับส่วนสูงจากพระสงฆ์นะครับ เบื้องล่างจนไปถึงยอดพระเกศก็จะอยู่ประมาณ 4 คืบ 1 นิ้วนะ ของช่างไม้ปัจจุบันนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ที่โบสถ์วัดโพธิ์ชัยนะ พระอารามหลวงของเมืองจังหวัดหนองคายนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามารับดูรับชมนะ ประวัติความสวยสดและงดงามของหลวงพ่อพระใสนะครับ เดิมทีนั้นนะครับ หลวงพ่อพระใสนั้นก็เกิดด้วยแรงศรัทธาปราสาทะนับจากธิดาสาม องค์ที่อยู่สปป.ประเทศลาวสมัยนั้นนะครับกล่าวว่าสามธิดานี้นะเป็นลูกของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับก็มีชื่อตามลำดับนะครับคนแรกนั้นหรือคนโตนั้นนะมีนามว่าสุขนะครับ รองลงมานะคนที่สองนั้นก็มีนามว่าเสริมนะครับแล้วก็รองลงมาอีกนะคนสุดท้ายหรือคนสุดท้องที่เรียกว่าลูกสุดท้องนั่นเองมีนามว่าใสนะก็เรียงตามลำดับสุขเสริมใสนะทั้งสามธิดานี้นะเกิดแรงศรัทธาในโบสถ์พระพุทธศาสนามากนะครับจึงได้ปรารถนาที่จะสร้างพระพุทธรูปประจำองค์นะครับเพื่อประดิษฐานไว้ในบวรพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับสมัยนั้นนะครับพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแล้วก็เป็นเจ้าศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะทั้งสามธิดานั้นก็มีอุปนิสัยที่อาจจะคล้ายๆกับพระบิดานะจึงได้สร้างพระพุทธรูปนี้ประจำองค์ขึ้นมาก็เลยได้ไปทูลขอนะครับทูลขอทองในท้องพระคลังหลวงจากพระบิดาหรือจากพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนั่นเองนะครับเพื่อมา หล่อพระพุทธรูปนั่นเองนะครับครั้งแรกที่หล่อนั้นนะก็กล่าวว่านะก็กล่าวว่าหล่อที่อยู่ที่ในเมืองนั่นเองนะก็คืออยู่ในพระราชวังที่อยู่ในสปป.ประเทศลาวหรือเวียงจันทน์นั่นเองนะครับ ด้วยวิธีการนะที่จะให้ทองนั้นละลายนะครับก็ใช้ผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับสูบเตานะครับสูบเตาแล้วก็หลอมเตานะครับอบ เตาเพื่อจะทำเป็นพระพุทธรูปนั่นเองนะครับก็ใช้พลทหารเยอะแยะมากมายนะครับอยู่ประมาณ7 วัน 7 คืนนะครับก็ปรากฏว่าทำยังไงยังไงนะครับทองก็ไม่ละลายสักทีนะเป็นเรื่องเหตุที่แปลกและก็น่าอัศจรรย์ใจมากนะแต่จนธิดาสามกษัตริย์นั้นนะครับหมดหนทางนะครับที่จะหลอมทองนะให้ทหารนั้นหลอมทองจนละลายนะครับก็ไม่มี ท่าทีว่าทองนั้นจะละลายแล้วก็จะหล่อเป็นพระพุทธรูปประจำองค์ได้นะธิดาสามกษัตริย์นี้นะธิดาสามองค์นี้นะก็ได้เกิดความริเริ่มขึ้นมาว่าต้องเอาไปให้ทางวัดนะครับหลอมทองช่วยแล้วก็ระดมชาวบ้านนะครับมาช่วยหลอมหล่อทองนะครับให้ละลายพอไปถึงวัดนะครับสามธิดานั้นนะก็ได้ปรึกษาหารือกับเจ้าอาวาสที่วัดนะครับก็ว่าจะอยากสร้างพระพุทธรูปประจำองค์นั้นนะครับก็เลยได้ระดมชาวบ้านและทหารนะผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับมาช่วยหลอมทองแล้วก็ช่วยสูบเตานะครับหลอมทองช่วยกันด้วยนะครับในวันนั้นนะก็ หลวงตานะครับหลวงตากับเณรน้อยนะที่อยู่ประจำวัดแห่งนี้นะก็ได้ช่วยกันมาสูบเตาแล้วก็หลอมทองนะครับในเช้าวันนั้นเองนะก็เกิดความอัศจรรย์ขึ้นนะก็มีพราหมณีชีประขาวนะครับเป็นพราหมณ์นะครับมาอาสาสมัครหลอมทองช่วยนะครับ โดยที่นะครับหลวงตานะครับหลวงตากับเณรน้อยนั้นก็จะขึ้นไปฉันภัตตาหารนะภัตตาหารเพลนะหรือขึ้นไปฉันเพลนั่นเองนะช่วงที่อยู่ช่วงประมาณนี้นะครับตาประขาวนะที่มาอาสาสมัครหลอมทองช่วยนั้นนะครับก็ได้เริ่มการทำสูบเตาแล้วก็หลอมทองเททอง หล่อพระพุทธรูปนะก็ได้เททองลงที่เบ้าหลอมของพระพุทธรูปนั่นเองนะปรากฏนะครับหลวงตากับเณรน้อยนะที่กำลังฉันเพลอยู่นั่นเองนะครับก็ได้มองลงมาที่ลานวัดนะครับปรากฏว่าหลวงตากับเณรน้อยนั้นนะครับก็ได้เห็นพระมณีชีประขาวหรือตาประขาวนั้นแค่รูปเดียวหรือองค์เดียวเองนะครับนี่เป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากนะแต่ว่าปรากฏว่าชาวบ้านนะที่มาระดมกันช่วยหลอมทองนะครับหลอมทองสู่เตานั่นเองนะก็ได้ปรากฏเห็นตาประขาวนะพระมณีชีประขาวนั้นเต็มลานวัดเลยนะครับนี่เป็นเรื่องอัศจรรย์มากนะครับพอหลวงตานะครับหลวงตากำเนียนน้อยฉันภัตตาหารเพลเสร็จนะก็ลงมาดูนะที่ลานสูบ เตาหรือลานเททองหล่อพระพุทธรูปนั่นเองนะก็ปรากฏว่าพระมณีชีประขาวหรือตาประขาวนั้นนะก็ได้อันตรธานหายไปหมดแล้วนะครับทองที่สูบนั้นนะที่พระมณีชีประขาวหรือตาประขาวนั้นนะช่วยกันสูบช่วยกัน เททองลงเบ้าเพื่อสูบทองหรือสูบเตาหลอมทองนั่นเองนะครับก็ได้หายไปหมดนะครับและทองนะที่พระมณีชีประขาวหรือตาประขาวนั้นนะได้ทำการสูบทองหรือสูบเตานั้นนะทองก็ได้ละลายหมดแล้วนะก็ปรากฏว่าทองที่ละลายนั้นนะก็ได้ถูกเทลงเบ้าหลอมในองค์พระพุทธรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่เป็นเรื่องที่แปลกและก็เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มากนะครับดังนั้นนะพระธิดาสามองค์นี้นะก็ได้พระพุทธรูปที่สวยสดและงดงามนะมีพุทธลักษณะที่งดงามมากนะเรียงตามลำดับเลยนะครับแล้วทั้งสามพี่น้องนี้นะครับก็ได้เอาชื่อนะครับฝากไว้กับองค์พระพุทธรูปนะครับองค์แรกนั้นมีนามว่าสุขนะครับองค์ที่สองนั้นมีนามว่าเสริมนะครับองค์ที่สามนั้นมีนามว่า ใสนะครับ สุขเสริมใสนั่นเองนะครับ นี่ก็คือความเป็นมาของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่กล่าวว่าท้าวสักกรินทร์เทวราช หรือพระอินทร์นั้นนะครับ ลงมาช่วยสร้างพระพุทธรูปหรือเททองหล่อพระพุทธรูปให้แต่พระมหากษัตริย์ หรือธิดาสามกษัตริย์หรือสามองค์นี้นี่เองนะครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับ ธิดาสามพระองค์นี้นะก็ตั้งอยู่ในศีลในธรรมนะ ตั้งอยู่ในบวรพระพุทธศาสนานะ ก็ทำบุญเป็นนิจเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะครับ นี่เดิมทีนั้นนะครับ หลวงพ่อพระใสนะก็ได้ประดิษฐานอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ อยู่ประมาณปลายปี พ.ศ. 2320 นะครับ สมัยกรุงธนบุรีนะครับ ได้อัญเชิญไปไว้ที่เมืองเวียงคำ เจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏนะ พี่น้องเข่นฆ่ากันเอง แล้วก็เลยเกิดศึกสงครามนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ธิดาสามองค์นี้นะครับ ก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อันมีนามว่าสุขเสริมใสนี้นะครับ ไปซ่อนไว้ที่ภูเขาควายนะครับ ก็เป็นปกติธรรมดานะครับ ถ้าเมืองนะครับเกิดยุคเข็ญหรือการรบราฆ่าฟันกันนะครับ ชาวเมือง ชาวบ้านชาวเมือง และก็ธิดาสามองค์นี้นะครับ ก็จะอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดสามองค์นี้นะครับ ไปซ่อนไว้ที่ภูเขาควายนะครับ หลังจากที่สงครามสงบแล้วนะครับ ก็จะได้ไปอัญเชิญพุทธรูปนี้กลับมาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์หรืออาณาจักรล้านช้างนั่นเองนะครับ เดิมทีนะครับ หลวงพ่อพระใสนั้นนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ที่ ณ เมืองเวียงจันทน์นะครับ ปี พ.ศ. 2320 นะครับ สมัยกรุงธนบุรี ได้อัญเชิญไว้ที่เมืองเวียงคำ และถูกอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดโพนชัยนะครับ เมืองเวียงจันทน์อีกครั้งนะครับ ต่อมานะครับ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็คือรัชกาลที่ 3 ของเรานั่นเองนะครับ เจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏนะครับ พี่น้องเข่นฆ่ากันเอง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ จึงได้สั่งสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพนะครับ เป็นจอมทัพปราบเมืองเวียงจันทน์นะครับ หลังจากพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์หรือพลเสพนั้นนะครับ ได้ปราบกบฏเมืองเวียงจันทน์เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้คิดจะอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามองค์นี้นะที่ซ่อนไว้ที่ภูเขาควายนะครับ เอามาประดิษฐานไว้ที่ประเทศสยามหรือเมืองไทยนั่นเองนะ พระองค์ก็ได้อัญเชิญนะครับ พระพุทธรูปสามองค์นี้นะครับ ประดิษฐานบนแพไม้ไผ่นะครับ ซึ่งผูกติดกันอย่างมั่นคง ร่องมาตามลำน้ำงึมนะครับ พอมาถึงช่วงระหว่างบ้านหนองกุ้ง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนั้นนะครับ หลวงพ่อพระสุขนั้นก็ได้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์นะครับ เกิดฟ้าฝนกัมปนาทร้องสนั่นหวั่นไหว เป็นพายุโหมกระหน่ำ ทำให้ผืนน้ำกระเทือนลั่นสนั่นหวั่นไหว ไปทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับ แล้วพายุนั้นก็ทำโหมกระหน่ำ ทำให้ผืนน้ำแปรปรวน และลมก็พัดซัดแพให้แตก ทันใดนั้น แท่นหลวงพ่อพระสุขก็ได้แหวกแพจมหายลงไปที่ใต้ผืนแม่น้ำโขง ทำให้ผู้คนที่อัญเชิญหลวงพ่อพระสุขที่อยู่ในแพนั้น เกิดความหวาดกลัวที่มีพายุพัดกระหน่ำซ้ำซักเข้ามา บางก็คิดว่าเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ของเหล่าพญานาคราช หรือเหล่ากายทิพย์ที่อยู่ใต้พื้นแม่น้ำโขงนั่นเอง ที่ต้องการจะได้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสามองค์นั้นนะ ก็คือหลวงพ่อพระสุขนะ เพื่อจะเอาลงไปกราบไหว้สักการะบูชาที่ใต้พื้นแม่น้ำโขงนั่นเอง แต่อย่างไรนะครับ พายุก็ยังไม่หยุดแค่นี้ ยังมีลมพายุพัดกระหน่ำซ้ำซัก ทำให้ผู้คนที่อัญเชิญหลวงพ่อพระสุขที่อยู่ในแพนั้น เกิดความหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรที่อยู่ใต้พื้นแม่น้ำโขง ที่ทำให้เกิดฝนฟ้าอาเพศ เป็นเหตุที่อัศจรรย์ที่ผู้คนไม่สามารถจะพรรณนาได้ แต่อย่างไรนั้น ลมพายุก็ไม่หยุดแค่นี้ พอมาถึงตรงบ้านหนองกุ้ง ระหว่างอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนั้น ฟ้าฝนก็ได้กัมปนาทร้องสนั่นหวั่นไหว แล้วก็เกิดฟ้าผ่าแผ่ลงมาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้องค์หลวงพ่อพระสุขนั้น ได้แหวกแพจมหายลงไปอยู่ที่ใต้ผืนแม่น้ำโขงนั่นเอง ผู้คนทั้งหลายจึงได้ขนานนามเรียกสถานที่แห่งนั้นว่า เวินสุข และอีกไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจากที่องค์หลวงพ่อพระสุขได้แหวกแพจมหายลงไปอยู่ที่ใต้ผืนแม่น้ำโขงนั้น ก็คือแท่นขององค์หลวงพ่อพระสุข ผู้คนทั้งหลายจึงได้เรียกขนานนามสถานที่แห่งนั้นว่า เวินแท่น นั่นเอง อันเป็นแท่นของหลวงพ่อพระสุขที่อยู่ไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจากสถานที่ที่องค์หลวงพ่อพระสุขนั้นได้แหวกแหกแพ จมหายลงไปอยู่ที่ใต้ผืนแม่น้ำโขงนั่นเอง เหตุอัศจรรย์ที่องค์หลวงพ่อพระสุขได้แหวกแหกแพจมหายลงไปอยู่ที่ใต้ผืนแม่น้ำโขงแล้วนั้น ก็ทำให้ฟ้าฝนที่ร้องลั่นกัมปนาทร้องสนั่นหวั่นไหวไปทั่วผืนฝั่งของแม่น้ำโขงก็ได้สงบนิ่งเยือกเย็นอย่างเป็นน่าอัศจรรย์ และองค์หลวงพ่อพระสุขนั้นก็ได้ประจำอยู่ที่แม่น้ำโขงที่เวินสุข ตรงข้ามกันกับบ้านหนองกุ้ง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ยังคงเหลือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งสององค์ ก็คือหลวงพ่อพระเสริมและพระใส ยังคงล่องแพมาตามลำน้ำงึมหรือน้ำโขงมาถึงที่จังหวัดหนองคาย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นี้มีหลวงพ่อพระเสริมและหลวงพ่อพระใสนั้น ก็ได้เอามาไว้ที่เมืองหนองคายแล้ว ได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ที่วัดหอกล่อง หรือวัดประดิษฐ์ธรรมคุณ หลวงพ่อพระเสริมนั้นได้อัญเชิญขึ้นไว้ที่วัดโพธิ์ชัย จังหวัดหนองคาย ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงให้ขุนวราธานี หรือเจ้าเม็งนั้น อัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นี้เอาไปไว้คู่กับพระแก้วมรกต หรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรที่กรุงเทพนั่นเอง จึงได้อัญเชิญพระพุทธรูปสององค์นี้ลงไปไว้ยังกรุงเทพ จึงได้อัญเชิญหลวงพ่อพระเสริมนั้นไปกรุงเทพก่อน และจึงได้อัญเชิญหลวงพ่อพระใสที่วัดหอกล่องหรือวัดประดิษฐ์ธรรมคุณ เอาไปไว้ที่กรุงเทพ พอมาถึงหน้าวัดโพธิ์ชัย หลวงพ่อพระใสนั้นก็ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ คือทำให้เกวียนที่ใส่หรือประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระใสมานั้น ทำให้เกวียนไม่สามารถไปได้ และเกวียนก็ได้หักลงที่ตรงหน้าวัดโพธิ์ชัย จากผู้คนที่ได้เล่าขานเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อพระใสนั้น พอเกวียนหักครั้งแรก ก็จะยกองค์หลวงพ่อพระใสขึ้นประดิษฐานไว้เกวียนที่สอง เกวียนที่สองนั้นก็หักก็ไม่สามารถลื่นไหลไปได้ องค์หลวงพ่อพระใสนั้น กล่าวว่าผู้คนทั้งหมดเมืองหนองคายมายกองค์หลวงพ่อพระใสขึ้น เพื่อจะประดิษฐานไว้เกวียนที่สาม เกวียนที่สามก็หัก และองค์หลวงพ่อพระใสก็ไม่สามารถยกขึ้นได้ ชรอผู้คนจึงคิดว่าองค์หลวงพ่อพระใสอยากจะประดิษฐานอยู่ที่วัดโพธิ์ชัยแห่งนี้ จึงได้อัญเชิญหรือแต่งขันห้า ใช้สักเคเทวดา อัญเชิญหลวงพ่อพระใสประดิษฐานไว้ที่วัดโพธิ์ชัย พราหมณ์ได้อัญเชิญและเป่าสักเคเทวดา อัญเชิญหลวงพ่อพระใสไว้ที่วัดโพธิ์ชัยนั้น อิทธิปาฏิหาริย์นี้ ก็ได้แสดงถึงพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ และก็แสดงให้รู้ว่าองค์หลวงพ่อพระใสนั้น จะประดิษฐานอยู่ที่วัดโพธิ์ชัยแห่งนี้ คนห้าคนถึง 10 คนก็สามารถยกองค์หลวงพ่อพระใสขึ้นประดิษฐานที่วัดโพธิ์ชัยแห่งนี้เป็นต้นมา หลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย และเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเมืองหนองคายให้ความเคารพนับถือและเป็นที่กราบไหว้ของคนทั่วไป ทุกๆจังหวัดจะมีงานสมโภชหรืองานสักการะองค์หลวงพ่อพระใส หรือในงานสงกรานต์ก็จะเอาหลวงพ่อพระใสนั้นลงมาสรงน้ำ แล้วก็แห่ล้อมเมืองหนองคาย เพื่อให้ผู้คนทั้งหลายที่มีจิตใจศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อพระใสนั้นได้กราบไหว้สักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคล และรูปหล่อหรือรูปเหมือนที่ผู้คนสร้างขึ้นให้องค์หลวงพ่อพระใสหรือหลวงพ่อเกวียนหักนั้น ก็มีปี พ.ศ. 2536 ที่เรียกว่าหลวงพ่อเกวียนหักหรือหลวงพ่อพระใสรุ่นเกวียนหัก ที่องค์หลวงพ่อพระใสนั้นไม่มีฐาน นี่เองที่เรียกว่าหลวงพ่อเกวียนหัก หรือหลวงพ่อพระใสเกวียนหัก รุ่นอิทธิปาฏิหาริย์ที่ผู้ใดหรือผู้คนคนใดที่ได้พกพา ก็จะเป็นสิริมงคลและโดดเด่นมาก และหาได้ยากที่จะมีผู้คนจะได้ครอบครองหลวงพ่อพระใสรุ่นปี 36 หรือรุ่นเกวียนหักนี้นี่เอง ก็มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้ว อย่างไรก็ขอฝากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ